แน่นอน ด้านล่างคือฮุกภาษาไทยแบบทรงพลังสำหรับเปิดวิดีโอ YouTube ของคุณ โดยใช้ story ที่คุณให้ไว้เป็นแนวเจาะลึกอารมณ์กระตุ้นความสงสัย และสร้างความอยากดูต่อจนจบพร้อมแทรก call to action อย่างชาญฉลาดตรงจุดพีคของเรื่อง แผ่นป้ายบอกฉาก hook เปิดคลิปเศร้า ถ้าชายชาวนาธรรมดา สามารถสั่นสะเทือนราชสำนักได้ด้วยเพียงหัวใจดวงเดียว คุณจะยังกล้าไม่เชื่อในพลังของความรักอีกหรือไม่ ในหมู่บ้านเงียบงันแห่งหนึ่งชายหนุ่มผู้ไม่มีอะไรเลย ได้พบกับหญิงสาวที่มีทุกอย่างยกเว้นอิสรภาพในหัวใจของเธอ แต่เขาไม่รู้เลยว่า หญิงสาวผู้นั้นคือลูกใคร และความรักครั้งนี้กำลังจะพาเขา ก้าวข้ามกำแพงของวังหลวง ฝ่าด่านแห่งหน้าที่ และเผชิญกับคำถามที่แม้แต่กษัตริย์ยังไม่กล้าตอบ และเมื่อพระราชาตรัสถามต่อหน้าราชสำนักทั้งหมดว่า ถ้าเจ้ากล้าทิ้งทุกสิ่งเพื่อเธอแล้วเจ้ากล้าทำอะไรเพื่อเธอจริงหรือไม่ เรื่องราวทั้งหมดก็เปลี่ยนไป ชี้มือไปทางขวาถ้าคุณอยากรู้ว่า ชายชาวนาไร้ยศคนนี้จะตอบคำถามนั้นอย่างไร และจะเปลี่ยนใจทั้งราชสำนักได้จริงหรือไม่ ดูให้จบแล้วคุณจะเชื่อในความรักอีกครั้ง ส่องแสงแวววาวอย่าลืมกด subscribe และคอมเมนต์ไอเดียของคุณด้านล่าง ว่าถ้าเป็นคุณจะเลือกรักหรือหน้าที่ และถ้าอยากฟังเรื่องราวแบบนี้อีก บอกเราได้เลยในคอมเมนต์ ต้องการให้ผมช่วยสร้าง voice over script หรือ title description แบบครบเซตจากฮุกนี้ไหมครับ ในคืนที่พายุฝนกระหน่ำลงมาบนหมู่บ้านเล็กๆ ทางภาคเหนือของประเทศไทย เสียงฟ้าร้องทำให้ทั้งหมู่บ้านสะดุ้งตื่น แต่ในใจของเพชรชายหนุ่มชาวนาอายุเพียง 20 ต้นๆ กลับมีเสียงบางอย่างที่ดังยิ่งกว่าฟ้าผ่า เสียงของหญิงสาวที่เขาเห็นในป่าเมื่อเย็นวาน เธอไม่ได้เหมือนหญิงใดที่เขาเคยเห็นมาก่อน เธอเดินอย่างสง่างามแม้พื้นดินจะเปียกชื้นจากฝน ชุดผ้าไหมที่เธอสวมงามราวกับเจ้าหญิงในนิทาน และดวงตาของเธอเหมือนมีความลับซ่อนอยู่ เช้าวันถัดมา เพชรกลับไปที่ป่าเดิม ใจเขาเหมือนถูกบางอย่างดึงไป เขาไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่เขาก็รู้ว่า เขาต้องเจอเธออีกครั้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงธารน้ำ เธอยืนอยู่ตรงนั้น ราวกับรอเขามาตลอดชีวิต เจ้าชื่ออะไร เพชรถามด้วยหัวใจเต้นรัว หญิงสาวยิ้มบางๆ เรียกข้าว่ากัญญาเถิด เพชรรู้ทันทีว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดา กิริยาของเธอวาจาของเธอ และกลิ่นหอมอ่อนๆจากดอกลำดวนที่ประดับผมเธอ เหมือนหญิงสูงศักดิ์จากอีกโลกหนึ่ง วันเวลาผ่านไป เพชรและกัญญาเริ่มพบกันทุกวันใต้ต้นไม้ใหญ่ พวกเขาแลกเปลี่ยนเรื่องราวของชีวิต กัญญาฟังเรื่องราวของควายท้องแก่ในนาอย่างตั้งใจ เพชรฟังเรื่องดอกไม้ในพระราชอุทยานอย่างเคลิ้มฝัน แต่ในหัวใจของเพชร คำถามหนึ่งเริ่มก่อตัว เธอเป็นใครกันแน่ เหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่ เหตุใดถึงไม่เคยเห็นเธอในหมู่บ้าน และวันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ขบวนม้าขาววิ่งผ่านหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านกระซิบกันว่า เจ้าหญิงจากกรุงเทพหายตัวไป เพชรหัวใจหล่นวูบ กัญญา เขาวิ่งไปยังต้นไม้ใหญ่ แต่ที่ตรงนั้นไม่มีใครอีกแล้ว มีเพียงผ้าผืนหนึ่งที่หล่นอยู่ เป็นผ้าไหมปักตราราชวงศ์ ใจเพชรเต้นแรง เขาจับผ้าผืนนั้นขึ้นมาแนบอก แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังเขา เจ้ารู้แล้วสินะว่าข้าคือใคร เพชรหันกลับไปช้าๆ เสียงฝีเท้าเบาๆเดินออกมาจากเงาไม้ กัญญายืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเธอเปียกฝน แต่ดวงตาเต็มไปด้วยแสงอ่อนโยนและเศร้า ข้าไม่เคยตั้งใจจะโกหกเจ้าเพชร ข้าเพียงต้องการรู้ว่าความรักแท้มีอยู่จริงหรือไม่ เสียงฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง แต่เพชรไม่ขยับ เขาจ้องเธออย่างไม่เชื่อสายตา เจ้าคือเจ้าหญิงจริงๆใช่ไหม กัญญาพยักหน้าเบาๆ ข้าคือพระธิดาองค์เล็กของพระราชาแห่งกรุงเทพมหานคร แต่ข้าหนีออกมาเพราะข้าเบื่อกรอบที่ขังหัวใจข้าไว้ เพชรหลับตาแน่น หัวใจเขาเต้นแรง เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะดีใจหรือกลัว เจ้าควรกลับไป เขาพูดเบาๆ เจ้าคือแสงดาวบนฟ้าข้าเป็นเพียงชาวนาบนดิน แต่กัญญากลับยื่นมือมากุมมือเขา แล้วเจ้าคิดหรือว่าแสงดาวไม่เคยมองลงมายังผืนดิน สายลมพัดผ่านใบไม้เบาๆ เงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งคู่ ข้ารักเจ้าเพชร ไม่ใช่เพราะเจ้าพาข้าไปดูควายไม่ใช่เพราะเจ้าเล่าเรื่องต้นข้าวให้ข้าฟัง แต่เพราะเมื่ออยู่กับเจ้าข้ารู้สึกเป็นตัวของตัวเอง ในขณะที่เพชรกำลังจะเอ่ยปากตอบ เสียงแตรดังขึ้นจากปลายทางเดิน เสียงกลองราชสำนักดังก้องเข้ามาใกล้ ขบวนเสด็จตามหาพระธิดา แสงคบไฟสว่างไสวในความมืด กัญญาหันไปมองเสียงในหัวเธอเริ่มตีกันวุ่นวาย เสียงแห่งหน้าที่กับเสียงแห่งหัวใจ ข้าต้องไปแล้ว เธอพูดเบาๆ แต่เจ้ารู้ใช่ไหมว่าหัวใจข้ายังอยู่ที่นี่ เธอเอื้อมมือไปแตะอกเสื้อของเพชร วางจี้เล็กๆไว้ในมือเขา จี้ทองคำรูปกลีบดอกลำดวน สลักคำไว้ว่าเจ้าของหัวใจข้า เพชรยืนมองเธอเดินจากไป แสงไฟราชสำนักค่อยๆกลืนร่างของเธอหายไปในความมืด แต่คำถามยังคงค้างในใจเขา เมื่อหน้าที่กับหัวใจอยู่คนละทาง คนอย่างเพชรจะต้องทำอย่างไร คืนนั้นทั้งหมู่บ้านเงียบสงัด แต่หัวใจของเพชรกลับเต็มไปด้วยเสียง เสียงคำพูดของกัญญา เสียงกลองราชสำนัก และเสียงเงียบงันที่เธอทิ้งไว้ เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่จนแสงเช้าสาดเข้ามา มือของเขายังกำจี้ลำดวนแน่น หัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองเสี้ยว ในหลายวันต่อมาเพชรพยายามใช้ชีวิตตามเดิม ทำนาเก็บฟางป้อนควาย แต่ทุกก้าวทุกสายลม กลับเตือนเขาถึงหญิงสาวผู้ไม่เหมือนใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนแปลกหน้าเดินทางมาถึงหมู่บ้าน แต่งกายสุภาพเรียบหรู ชายวัยกลางคนผู้นั้นแนะนำตัวว่าเป็นราชเลขา เขาขอพบเพชรเป็นการส่วนตัว ในศาลาวัดเก่าชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง พระธิดาทรงขอให้ข้าตามหาท่าน เพราะพระองค์ทรงมีคำถามหนึ่งที่ต้องการคำตอบจากท่านโดยตรง เพชรนิ่งงัน หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง คำถามอะไรหรือครับ ชายผู้นั้นยื่นกระดาษเล็กๆแผ่นหนึ่งให้เขา เป็นลายมือของกัญญา หากข้าทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง จะมีที่ว่างในชีวิตเจ้าสำหรับข้าหรือไม่ เพชรอ่านแล้วเงยหน้าช้าๆ เขารู้ทันทีว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ก่อนที่เขาจะตอบอะไร ราชเลขากลับยื่นมือข้างหนึ่งออกมา ในมือเขาถือซองสีทอง ซองที่ปิดด้วยครั่งประทับตราราชวงศ์ ถ้าท่านเปิดซองนี้ท่านจะได้รู้ว่า ไม่ใช่แค่หัวใจของพระธิดาที่อยู่กับท่าน แต่บางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นกำลังถูกเดิมพันด้วยความรักของเธอ เพชรมองซองสีทองในมือราชเลขา มันดูเล็กและเงียบสงบ แต่กลับรู้สึกหนักราวกับถือชะตาชีวิตทั้งสองไว้ในมือเดียว เขาค่อยๆรับมันมาอย่างระวัง ซองนั้นเย็นและแข็งเพราะตราครั่งยังไม่ได้เปิด เพชรมองตราประทับที่เป็นรูปดอกบัวซ้อนแสดงถึงพระธิดาองค์เล็ก เขาลังเลอยู่เพียงชั่ววินาที ก่อนจะตัดสินใจแกะครั่งออกช้าๆ เสียงแตกเบาๆดังขึ้นราวกับประตูแห่งโชคชะตากำลังเปิด ในซองมีจดหมายเพียงหนึ่งแผ่น ลายมือเรียบสวยที่เขาจำได้ไม่ผิดแน่ เพชร ข้าเคยคิดว่าชีวิตของเจ้าหญิงคือความหรูหรา แต่เมื่อข้าได้สัมผัสโคลนในนาของเจ้า เสียงหัวเราะของชาวบ้าน และความเรียบง่ายของโลกที่เจ้าอยู่ ข้าจึงรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นคือความงดงามแท้จริง แต่ข้าไม่อาจเดินหนีจากโลกของข้าได้ง่ายๆ เว้นเสียแต่ว่าเจ้าจะกล้าเดินเข้ามาหามัน นี่อีก7 วันจะมีงานเฉลิมฉลองใหญ่ในพระราชวัง ถ้าเจ้ากล้ามากพอให้เจ้ามาที่นั่น หากเจ้ามาข้าจะรอ หากเจ้าไม่มาข้าจะเข้าใจแต่หัวใจของข้าจะยังอยู่ใต้ต้นไม้ต้นเดิมนั้นเสมอ เพชรวางจดหมายลง ในหัวเขาเต็มไปด้วยภาพเธอ เสียงหัวเราะเบาๆของเธอเวลาเขาเล่าเรื่องข้าว และแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังในวันสุดท้าย7 วัน เวลานั้นอาจดูยาวสำหรับใครบางคน แต่สำหรับชายชาวนาอย่างเขา มันคือเวลาตัดสินหัวใจทั้งชีวิต ในคืนนั้นเพชรกลับไปที่ต้นไม้ใหญ่ เขามองฟ้ามองดวงดาว และนึกถึงคำพูดของเธอวันนั้น แล้วเจ้าคิดหรือว่าแสงดาวไม่เคยมองลงมายังผืนดิน เขายังไม่รู้ว่าจะไปถึงพระราชวังได้อย่างไร ไม่รู้จะฝ่าด่านราชสำนักหรือคำครหาแบบไหน แต่สิ่งที่เขารู้แน่ชัด คือเขาจะไม่ยอมปล่อยให้แสงดาวของเขาหายไปในความมืดอีกแล้ว รุ่งเช้าเขาเก็บผ้าผืนเก่าของแม่ ห่อจี้ลำดวนไว้อย่างแน่นหนา แล้วมองไปยังเส้นทางที่ไม่เคยก้าวออกจากหมู่บ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขากำลังจะออกเดินทาง เพื่อไปหาหญิงสาวที่หัวใจเขาเรียกหาในทุกลมหายใจ เพชรออกเดินเท้าแต่เช้าตรู่ รองเท้าแตะคู่เก่ากระทบพื้นดินเปียกฝน หมอกบางลอยเหนือทุ่งนา เขามองย้อนกลับไปยังหมู่บ้านเพียงแวบเดียว ก่อนจะหันหน้าเดินต่อไปข้างหน้า ไม่มีคำร่ำลาไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังจะไปที่ไหน ตลอดทาง เขาฝ่าฝนฝ่าลมฝ่าถนนที่ไม่เคยรู้จัก บางคืนต้องนอนใต้ต้นไม้บางวันต้องขอข้าวจากชาวบ้าน แต่แววตาของกัญญาคือแสงไฟในใจเขา ที่ไม่มีพายุใดดับลงได้ จนกระทั่งถึงวันที่6เขายืนอยู่ที่เนินเขาที่สามารถมองเห็นเมืองหลวงอยู่ลิบๆยอดเจดีย์ทองเสียงระฆังวัด และเหนือสิ่งใดพระราชวังใหญ่ที่มีเสาหงส์ตั้งตระหง่านอยู่ไกลโพ้น เพชรนั่งลงหอบหายใจแรง หัวใจเขาเต้นรัว เพราะเขารู้ว่าการเดินทางภายนอกมันยังไม่เท่าการเดินทางภายใน ข้าจะทำอะไรได้เขาถามตัวเอง ข้าไม่มียศไม่มีศักดิ์ไม่มีอะไรเลย แต่แล้วเสียงหนึ่งในใจเขาก็พูดกลับมา แต่เจ้ามีหัวใจที่กล้ารัก รุ่งเช้าของวันที่7เขายืนอยู่หน้าประตูพระราชวัง ในชุดชาวนาธรรมดา รองเท้าเปื้อนโคลน แต่สายตาแน่วแน่ ทหารสองนายขวางเขาไว้ทันที ห้ามผู้ใดเข้าไม่มีบัตรเชิญ เพชรหยิบจี้ลำดวนออกมาจากอกเสื้อ ส่งให้ทหารอย่างมั่นคง ข้าต้องเจอพระธิดานี่เป็นของเธอ ทหารมองหน้ากันอย่างสงสัย แต่เมื่อเห็นจี้ที่มีตราราชวงศ์สลักชัด แววตาพวกเขาเริ่มเปลี่ยน หนึ่งในนั้นเดินหายเข้าไปในพระราชวัง ปล่อยให้เพชรยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ นาทีที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของเขากำลังเกิดขึ้น แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นจากบันไดหินอ่อน เสียงที่เขาจำได้ทุกก้าว กัญญาปรากฏตัวในชุดไทยสีงาช้าง ดอกลำดวนประดับข้างหูเหมือนเคย เธอเดินเข้ามาใกล้ ใกล้จนเพชรได้กลิ่นหอมอ่อนๆที่คุ้นเคย เจ้ามาแล้วจริงๆเธอพูดเบาๆน้ำตาคลอในดวงตา เพชรพยักหน้า พระเจ้าคือหัวใจของข้า แต่ยังไม่ทันที่มือทั้งสองจะได้แตะกัน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านบนบันไดสูง พอแล้ว ทุกคนเงียบ กัญญาหันกลับอย่างตกใจ เพชรยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น บุรุษสูงวัยในชุดราชปะแตนเดินลงมาอย่างสง่าผ่าเผย คือพระราชาพระบิดาของกัญญาเอง เจ้ากล้าพาชายชาวนาเข้าวังหลวงต่อหน้าราชสำนักทั้งแผ่นดินหรือ น้ำเสียงเยือกเย็นแต่แฝงด้วยบางอย่างที่อ่านไม่ออก กัญญาเดินมาข้างหน้า ยืนบังเพชรไว้ ถ้าเขาไม่คู่ควรกับวังข้าก็ไม่คู่ควรกับวังเช่นกัน บรรยากาศเงียบกริบ เหล่าทหารจับมือกับด้ามดาบแน่น เพชรจ้องพระราชาโดยไม่ก้มหัว ไม่ด้วยความดื้อรั้น แต่ด้วยศักดิ์ศรีของคนที่มีรักแท้ในใจ พระราชายืนมองทั้งสองอย่างนิ่งงัน แล้วกล่าวคำหนึ่งออกมา เสียงนั้นไม่ดัง แต่ทำให้ทั้งห้องเปลี่ยนไปในพริบตา ถ้าเจ้ากล้าทิ้งทุกสิ่งเพื่อเขา แล้วเขากล้าทำอะไรเพื่อเจ้า เพชรก้าวออกมาข้างหน้าทันที สายตาทุกคู่ในห้องโถงหันมามองเขา แม้เท้าเปลือยของเขาจะเต็มไปด้วยฝุ่นและโคลน แต่แววตาของเขากลับสะอาดและมั่นคง เขาโค้งศีรษะลงช้าๆ ฝ่าพระบาท ข้าไม่มีสิ่งใดเทียบเท่าพระราชวงศ์ ไม่มีทองไม่มีตำแหน่ง แต่ข้ามีหัวใจที่พร้อมจะถวายทั้งชีวิตเพื่อดูแลพระธิดาองค์นี้ พระราชามองเขานิ่ง ดวงตานั้นไม่ใช่เพียงสายตาของกษัตริย์ แต่เป็นสายตาของบิดาที่กลัวจะสูญเสียลูกสาวให้กับโลกที่เขาไม่อาจควบคุม พูดง่ายนะชายชาวนา พระราชาเอ่ยเบาๆ เจ้ารู้ไหมว่าชีวิตในวังไม่ใช่เพียงความรักและกลิ่นดอกไม้ มันเต็มไปด้วยพิธีรีตองหน้าที่และการเสียสละ เพชรพยักหน้า ข้าไม่รู้ทุกอย่างในวัง แต่ข้ารู้จักการเสียสละ รู้จักการทำงานภายใต้แดดและรู้จักการยืนหยัดเพื่อคนที่เรารัก เงียบ คำพูดของเขาดังก้องในห้องโถงวังหลวง กัญญากุมมือเพชรไว้แน่น เธอไม่เคยเห็นชายใดพูดต่อหน้าพระราชาแบบนี้ ไม่ใช่ด้วยการท้าทาย แต่ด้วยศรัทธา แล้วพระราชาก็เดินลงมาจนถึงขั้นสุดท้ายของบันได เขายืนตรงหน้าเพชรห่างกันเพียงไม่กี่ก้าว ถ้าเจ้ากล้าพอจะเข้าสู่วัง เจ้าต้องกล้าพอจะเรียนรู้ทุกสิ่งที่ลูกข้าต้องเผชิญ เขายื่นมือไปข้างหลัง ราชเลขาก้าวออกมาพร้อมกล่องไม้สีเข้ม นี่คือแบบทดสอบของข้า พระราชารัฐ ถ้าเจ้าตอบได้ภายในค่ำวันนี้ ข้าจะยอมให้เจ้าพิสูจน์ตัวเองในฐานะคนที่ลูกข้ารัก แต่ถ้าเจ้าไม่อาจตอบได้ เจ้าต้องเดินกลับไปในเส้นทางที่เจ้ามาโดยไม่มีวันหันกลับมาอีก เพชรรับกล่องไม้นั้นมาอย่างสงบนิ่ง เขาเปิดฝากล่องขึ้นช้าๆ ภายใน มีเพียงแค่สิ่งของเล็กๆ3ชิ้น กำไลเงิน1วง กลีบลำดวนแห้ง และแผ่นกระดาษที่เขียนคำเพียงว่า รักแท้ต้องเลือกอะไร เพชรอ่านคำถามซ้ำอีกครั้ง หัวใจเขาเต้นแรง คำถามที่ดูเรียบง่าย แต่กลับเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งที่อาจตัดสินชีวิตทั้งสองคนในวันเดียว เพชรนั่งลงช้าๆบนพื้นหินเย็นของห้องโถง สายตาทุกคู่จ้องมองเขา ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดมีเพียงเสียงลมหายใจที่หนักแน่นของชายชาวนา ตรงหน้าคือกำไลเงิน กลีบลำดวนแห้ง และกระดาษหนึ่งแผ่นที่ถามว่า รักแท้ต้องเลือกอะไร เขาหลับตาลง ภาพวันแรกที่เขาเจอกัญญาในป่า เสียงหัวเราะของเธอขณะนั่งข้างธารน้ำ กลิ่นดินหลังฝนที่เธอสูดเข้าเต็มปอด มือเล็กๆของเธอที่เคยกุมมือเขาภายใต้เงาไม้ใหญ่ เขาลืมตาขึ้น แล้วหยิบกำไลเงินขึ้นมาช้าๆ เขาพลิกมันไปมาในมือ กำไลนั้นไม่หรูหราไม่ล้ำค่าในสายตาราชวงศ์ แต่เพชรจำมันได้ทันที เพราะเขาเคยเห็นมันอยู่บนข้อมือแม่ของเขา แม่ผู้เสียสละทุกอย่างเพื่อพ่อ เพื่อครอบครัว แม่ผู้รักโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพชรหยิบกลีบลำดวนขึ้นมาวางข้างกัน กลีบเล็กๆแห้งกรอบนี้ คือสิ่งเดียวที่กัญญาเคยทิ้งไว้ใต้ต้นไม้หลังจากหายไป มันคือลมหายใจของความทรงจำ คือเครื่องหมายของคำสัญญาที่ไม่เคยพูดออกมา เขาเงยหน้ามองพระราชา เสียงเขาแน่นแต่มั่นคง รักแท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเลือกสิ่งใดเลย แต่คือการยอมและทิ้งทุกอย่างโดยไม่ลังเล เพื่อคนที่หัวใจเราผูกพัน เขายื่นกำไลเงินให้พระราชา นี่เป็นของแม่ข้าข้ายินดีมอบให้พระธิดาเพื่อให้เธอรู้ว่า ข้าจะไม่ถืออะไรไว้เพื่อตัวเองหากมันทำให้เธอทุกข์ใจ จากนั้นเขาวางกลีบลำดวนไว้บนฝ่ามือของตัวเอง นี่เป็นเพียงกลีบดอกไม้แต่สำหรับข้ามันคือทั้งชีวิต ถ้าข้าต้องเลือกระหว่างเก็บมันไว้ หรือปล่อยให้มันปลิวไปกับลมเพราะมันทำให้คนที่ข้ารักเป็นอิสระ ข้าจะปล่อยมันไป เพราะรักแท้คือการยอมให้คนที่เรารักได้เป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็น ห้องโถงเงียบราวกับหยุดหายใจ แม้แต่ราชเลขายังไม่กล้าขยับตัว พระราชาไม่พูดสักคำ แต่เขายื่นมือออกมาช้าๆ หยิบกลีบลำดวนจากมือเพชร มองมันนิ่งนาน ก่อนจะหันไปหากัญญา และกล่าวเพียงคำเดียว ลูกจงตัดสินใจเอง กัญญาน้ำตาร่วงลงทันที เธอก้าวช้าๆเข้ามาใกล้เพชร ข้างหนึ่งคือลมหายใจของเธอ อีกข้างคือโลกที่เธอเกิดมาเพื่อมัน เธอมองเพชร ดวงตาคู่นั้นไม่เคยเปลี่ยน ยังอบอุ่นเหมือนครั้งแรกที่พบกันในป่า แล้วเธอก็พูดด้วยเสียงสั่นไหว ถ้าข้าต้องเลือกระหว่างโลกที่ข้าเกิดมา กับคนที่ทำให้ข้ามีหัวใจ ข้าขอเลือก ข้าขอเลือกคนที่ทำให้ข้ามีหัวใจ คำพูดของกัญญาดังสะเทือนในห้องโถงวังหลวง ทุกสายตาเบิกกว้าง แม้แต่พระราชายังนิ่งอึ้งไปชั่วครู่ เธอหันกลับไปมองพระบิดา แววตาเปี่ยมด้วยความรักแต่หนักแน่นกว่าที่เคย ลูกกราบขออภัยหากลูกทำให้พระองค์ผิดหวัง แต่ลูกไม่สามารถใช้ชีวิตในโลกที่ไม่มีหัวใจได้อีกต่อไปแล้ว พระราชามองบุตรสาวของพระองค์ หญิงสาวที่เคยอ่อนหวานเงียบงันและว่านอนสอนง่าย บัดนี้ยืนอยู่ตรงหน้าเขา แข็งแกร่งด้วยหัวใจของตนเอง บรรยากาศอึดอัดราวกับเวลาทั้งโลกหยุดนิ่ง ราชเลขาเหลือบมองพระราชาอย่างระแวดระวัง ทหารหลวงยืนนิ่งไม่ขยับ แล้วพระราชาก็สูดลมหายใจเข้าเงียบๆ ก่อนจะเอ่ยช้าๆด้วยน้ำเสียงลึก ในชีวิตของข้า ข้าเคยสู้ศึกสู้การเมืองและสู้กับเวลา แต่วันนี้ข้ากำลังสู้กับคำว่า พ่อ เขาเดินเข้ามาใกล้เพชร ยืนต่อหน้าเขาอีกครั้ง แล้วจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของชายหนุ่มที่กล้าเดินมาถึงที่นี่ด้วยหัวใจเปล่าเปลือย เจ้ารักลูกข้าจริงหรือไม่ เพชรไม่ลังเลแม้เศษเสี้ยววินาที ข้ารักเธอจนไม่มีสิ่งใดเหลือให้สงสัยอีกแล้ว พระราชาเงียบ แล้วท่ามกลางความเงียบที่แสนยาวนานนั้น พระองค์ยื่นมือออกมา มือของพระราชาแตะบ่าของเพชรเบาๆ ดวงตาเริ่มอ่อนลงจากความแข็งกร้าว ถ้าเช่นนั้น จงดูแลหัวใจของลูกข้า เหมือนที่เจ้าดูแลผืนนาของเจ้าด้วยมือและใจที่แท้จริง เสียงหอบเบาๆดังจากฝูงชนที่เฝ้าดูอยู่ เหมือนปลดปล่อยลมหายใจที่อัดแน่นมานาน กัญญาร้องไห้แล้ว เธอโผล่เข้ากอดพระบิดาแน่น ส่วนเพชรยืนอยู่อย่างเงียบงัน ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้จะพูดอะไร แต่เพราะหัวใจเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายเกินจะเอ่ย ทันใดนั้น เสียงกลองวังก็ดังขึ้นอย่างช้าๆ ทหารเปิดม่านผ้าม่านทองที่ปิดทางด้านหลังของโถง ราชเลขายิ้มบางๆ เจ้าชายแห่งผืนนา โปรดตามข้ามาเถิด พระราชาพระราชินีมีพระประสงค์จะพบเจ้า เพชรหันไปมองกัญญา มือของเธอยื่นมาหาเขาอีกครั้ง เหมือนวันแรกที่เธอยื่นมาใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ในวันนี้ เส้นทางข้างหน้า จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพชรยื่นมือไปรับมือของกัญญา สัมผัสของเธออุ่นนุ่มและมั่นคง ไม่มีคำพูดใดในวินาทีนั้น เพียงแค่สายตาสองคู่ที่บอกทุกอย่างที่จำเป็นต้องรู้ เขาก้าวเดินเคียงข้างเธอ ผ่านม่านทองที่เปิดออกช้าๆ เข้าสู่โถงภายในของพระราชวัง ที่ประดับด้วยผ้าไหมลวดลายโบราณ ภาพจิตรกรรมบนฝาผนังเล่าเรื่องราวแห่งบรรพชน ตรงกลางห้อง มีพระราชินีนั่งอยู่ ใบหน้าของพระองค์อ่อนโยน แต่ดวงตานั้นจับจ้องเพชรด้วยความสงสัยและระแวดระวัง เพชรก้มศีรษะลึก เขารู้ว่าแม้เขาจะชนะใจพระราชาได้แล้ว แต่หัวใจของราชินี ยังเป็นด่านสุดท้ายที่เขาต้องผ่าน พระราชินีหันมามองกัญญา ลูกแน่ใจแล้วใช่หรือไม่ กัญญาพยักหน้า ลูกไม่เคยแน่ใจอะไรเท่านี้มาก่อนเลยพระแม่เจ้า พระราชินีนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วจึงหันกลับมาหาเพชร เจ้ารู้หรือไม่ว่าการรักเจ้าหญิง คือการยอมเสียสละสิ่งที่เจ้ารัก เพื่อเห็นเธออยู่ในที่ที่สูงกว่าท้องนาและป่าเขา เพชรเงยหน้าขึ้น ข้ารู้ และข้าพร้อมจะอยู่ใต้เงาของเธอ หากมันหมายถึงเธอจะได้ยืนอย่างสง่างามที่สุด พระราชินีสบตาเขานาน ก่อนจะค่อยๆคลี่ยิ้มออก ข้าเห็นแล้วว่าดวงตาของเจ้ามีแสงที่ลูกข้าคู่ควร ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากชายมุมห้อง แต่นั่นยังไม่พอ เพชรหันไปมอง ชายสูงวัยคนหนึ่งในชุดขุนนางเดินออกมาจากเงามืด ใบหน้าของเขาเย็นชาและดวงตาเต็มไปด้วยการตัดสิน ข้าในฐานะอุปราชผู้ดูแลราชพิธี มีหน้าที่ต้องแน่ใจว่าบุรุษผู้เดินเข้ามาในราชสำนัก จะไม่ใช่เพียงคนที่กล้ารัก แต่ต้องมีศักยภาพพอที่จะยืนอยู่ข้างเจ้าหญิง เขายื่นม้วนกระดาษหนึ่งให้ราชเลขา หากชายผู้นี้ผ่านบททดสอบสุดท้าย เราจึงจะรับรองสถานะของเขา และไม่ขัดขวางความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกต่อไป เพชรรับม้วนกระดาษมาเปิดดู ภายในคือคำสั่งแต่งตั้งให้เข้าสอบในพิธี ประลองปัญญาแห่งราชสำนัก บททดสอบโบราณที่ใช้วัดไม่ใช่เพียงความรู้ แต่รวมถึงความกล้าหาญการตัดสินใจและจิตใจอันมั่นคง บททดสอบที่จะเกิดขึ้น ในรุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ ต่อหน้าราชสำนักทั้งหมด เพชรมองขึ้นไปยังขุนนางผู้นั้น ดวงตาเขานิ่ง ไม่มีความกลัว ไม่มีความลังเล เขาพับกระดาษเก็บใส่อกเสื้อ แล้วพูดเพียงสั้นๆ ข้าพร้อมแล้ว ขุนนางผู้นั้นยิ้มบางๆ แต่แววตาแฝงความท้าทายราวกับรู้ว่า บททดสอบที่รออยู่ คือบางสิ่งที่อาจเปลี่ยนชีวิตของชายชาวนาตลอดกาล รุ่งอรุณทาบแสงแรกลงบนพระราชวัง สนามหลวงหน้าโถงพิธีถูกรายล้อมด้วยเหล่าขุนนางทหารและผู้มีเกียรติ ทุกสายตาต่างจับจ้องมายังใจกลางสนาม ที่นั่นเพชรยืนสงบนิ่ง เขาสวมชุดพื้นเมืองอย่างเรียบง่าย แต่ท่าทีของเขาเปี่ยมด้วยศักดิ์ศรี ดวงตาจับจ้องไปยังจุดที่กัญญายืนอยู่ ด้านข้างพระราชาและพระราชินี ราชเลขาออกมากล่าวเสียงดังก้อง วันนี้คือการประลองแห่งจิตวิญญาณและปัญญา บททดสอบที่เคยมีแต่ผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์เท่านั้นจะได้เข้าเผชิญ แต่วันนี้ชายชาวนาแห่งหมู่บ้านห่างไกล จะยืนตรงนี้ด้วยหัวใจที่ไม่มีวันยอมแพ้ บททดสอบถูกจัดขึ้นเป็น3ภาค ภาคแรก ความรู้เกี่ยวกับแผ่นดินและราษฎร ภาคที่2การแก้ปัญหาด้วยปัญญาเฉียบแหลม และภาคสุดท้าย การเลือกทางเดินของหัวใจ เพชรตอบคำถามอย่างไม่ลังเล แม้เขาจะไม่รู้จักกฎหมายราชสำนักทุกข้อ แต่เขารู้ว่าชาวบ้านหิวเพราะอะไร รู้ว่าดินดีต้องดูแลอย่างไร รู้ว่าการฟังสำคัญกว่าอำนาจ เมื่อมาถึงภาคสุดท้าย คำถามถูกวางไว้บนแท่นหิน มีเพียงคำเดียวในแผ่นกระดาษ เลือกรักหรือหน้าที่ ทั้งสนามเงียบกริบ แม้แต่ลมหายใจยังดูเบา เพชรยืนอยู่นิ่งๆ เขามองไปยังกัญญา แล้วค่อยๆหันไปมองประชาชนที่มุงดูรอบสนาม ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวังความกลัวและความศรัทธา เขาเดินไปที่แผ่นกระดาษ หยิบขึ้นมาแล้วเขียนคำตอบลงไปด้วยลายมือของตนเอง จากนั้นเขาเงยหน้าขึ้น พูดต่อหน้าทุกคน รักและหน้าที่ข้าไม่อาจแยกจากกันได้ เพราะความรักที่ไม่มีหน้าที่คือความเห็นแก่ตัว แต่หน้าที่ที่ไร้รักคือความเย็นชาที่ไร้หัวใจ ข้าจะไม่เลือกระหว่างสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะข้าจะเป็นทั้งคนที่รักและคนที่รับผิดชอบ ไม่เพื่อตัวข้าแต่เพื่อเธอเพื่อแผ่นดินนี้และเพื่อทุกคนที่ยังศรัทธาในความรัก เสียงเงียบ แล้วกลายเป็นเสียงปรบมือที่ดังขึ้นทีละจุด จากราชินี จากพระราชา จากขุนนางหลายคน และท้ายที่สุดจากประชาชนทั้งสนาม พระราชาเดินลงจากแท่น ยื่นมือให้เพชร เพชรยื่นมือไปจับไว้แน่น เจ้าพิสูจน์แล้วว่าเจ้ามีค่าพอจะยืนเคียงข้างราชธิดาของข้า ไม่เพราะเจ้าคือใคร แต่เพราะเจ้าคือคนที่รักเธอด้วยหัวใจบริสุทธิ์ที่สุด กัญญาวิ่งลงจากแท่น โผล่เข้ากอดเพชรทั้งน้ำตา ทั้งสนามลุกขึ้นยืนเสียงกลองดังขึ้นรับการเริ่มต้นใหม่